กราบสวัสดีค่ะ พี่ๆทุกคนสวัสดีสบายดีทุกคนเด้อขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเก๋สาวภูไทย ว่ามันจะได้เต็มคลิปไหมเนาะคลิปที่ผ่านมาก็พูดไทยบ้างตกลาวบ้างนะคะ คลิปนี้ก็จะมารีวิวที่พักอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเป็นครั้งแรกนะคะ นี่ที่จะมารีวิว ตอนนี้อยู่ที่พัทยา อยู่ที่ประเทศไทยค่ะ มันเป็นห้องพัก ห้องพักอะไรนะพูลวิลล่า ไม่รู้พูดถูกพูดผิดเนาะพี่ๆอ่านชื่อไม่ค่อยถูกมากับพี่ๆค่ะเอามากับพี่ๆหลายคนมาก แล้วก็จะมีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าห้องพักขนาดนี้ แล้วก็ที่พักมันเป็นยังไงเนาะสาวลาวก็มาครั้งแรกนะคะ นี่ก่อนอื่นมาดูบริเวณรอบๆบ้านก่อน บี ศูนย์ สี่ ฟูพูลวิลล่า อันนี้คือหน้า หน้าห้อง หน้าบ้าน อืมก่อนอื่นก็เข้ามาดูก่อน ห้ามชาร์จแบตรถไฟฟ้าทุกกรณีพบเห็นปรับ ห้าร้อย บาท นี่ มีกล้องวงจรปิดด้วย นี่ก็คือชื่อที่พักของเราเอง มาดูกันว่ามันจะมีอะไรบ้างข้างใน อันนี้วันหนึ่งประมาณ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่มาดูห้องพักกันเนาะ กีก็ไม่เคยรีวิวห้องพัก มันจะมีอะไรบ้าง หลอดไฟเล็ก ข้างบน มีแอร์หนึ่งตัว มีรีโมทแอร์ตรงนี้ มีตู้เสื้อผ้า ว้าว ตู้เสื้อผ้าสวยมากเลย อืม ถ้ามาเที่ยวก็ใส่แค่เสื้อผ้า ถือแค่เสื้อผ้ามาอย่างเดียว มีไม้แขวนเสื้อด้วย บ้านเก๋ก็จะเรียกว่ากัง ห้อย ห้อยเสื้อผ้า โอ้ มีลิ้นชักที่แบบว่าใส่เครื่องแต่งหน้าได้ด้วยพี่ๆ ดีมากๆเลยค่ะ <laughs> สาวลาว รีวิวห้องพัก ที่ประเทศไทย นี่พมงผ้าม่าน เปิดรับแสงได้ไหมอ่ะ โอเค เห็นวิวด้านนอกด้วยนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าดูได้ไหม ทีวีข้างบน มีอะไรบ้าง ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนเตียงนอน นอนสองคน ผ้าเช็ดตัว แล้วก็มีเก๊ะ เก๊ะใส่ สองชั้น อันนี้คือห้องแรก เรามาห้องที่สอง อันนี้เปิดไฟเลย ห้องน้ำหรือเปล่าเนาะ ว้าว รีวิวห้องน้ำ หรูหรา หมาเห่า ปัด เลิศเลิศเลิศ สวยค่ะ สวยบักคักเด้อ เก๋ก็ไม่ค่อยรู้เนาะ ดูไปด้วย อันนี้คือห้องน้ำ กว้างประมาณสักสามเมตรได้มั้งคะ ความยาวเนาะ กว้างก็ประมาณเมตรครึ่ง กว้างประมาณเมตรครึ่งนะคะ ยาวก็เท่าไหร่เนาะ สี่เมตรมั้ง สี่เมตรได้ นี่ก็มีกระจกกว้างมาก สักโครก รีวิวหมดเลย อืม แล้วก็มีที่อาบน้ำ ไม่มีน้ำอุ่นหรือเปล่า เอ้า เขาเปิดน้ำยังไงอะ หรือว่าเขายังไม่เปิด <laughs> คนรีวิวก็รีวิวไม่เป็น อ้าว มีสบงสบู่ให้ด้วยเนาะ ประตูแก้วขั้น กั้น นี่ อันนี้คือห้องน้ำของเราค่ะ แล้วก็ต่อไป ห้องที่สอง ว้าว ห้องนี้เป็นห้องดำเด้อ มีที่แบบตกแต่งสวยมากค่ะ เหมือนกันเนาะ มีองค์มีแอร์ แล้วก็โทรทัศน์ ตู้ใส่ ตู้ใส่เสื้อผ้า ด้านนี้ อ๋อ ว้าว อันนี้คือเราใช้ได้หรือเปล่า น่าจะใช้ไม่ได้นะพี่ๆ อันนี้ห้องนอนห้องที่สอง ก็จะประมาณนี้เนาะ มีเตียงนอนได้ด้วยสองคน อันนี้ล่ะ ใส่เปิดได้ไหมอ่ะ กลัวดิ โอ้ อันนี้ด้านหลังเหรอ เก๋ก็หาเปิดไปทั่วแล้วเก๋ไม่รู้ว่า อ่ะ คิดว่าเป็นวิวเปิดให้ดู มีกระจกแต่งหน้าที่แต่งหน้า แบบนี้ อันนี้ห้องที่สอง มันก็คนละอย่างกันเนาะ อึ๊บ แล้วก็มีที่ใส่ของ ชั้นใส่ของเยอะมาก อันนี้น่าจะเปิดได้มั้งคะทีวีตัวนี้ นะ ไปดูห้องอื่นกันค่ะ No smoking ไม่ให้ดูดบุหรี่นะคะ นี่ก็จะเป็นพี่ๆของเรานะคะ ว้าว มีที่ทำกับคงกับข้าวด้วย เลิศคักแท้ สุดยอดค่ะ กรุณาแจ้งเช็คเอาแม่บ้านล่วงหน้าหนึ่งชั่วโมง มีเด็กด้วย ราคงราคา มีหมดเนาะ มีค่าปงค่าปรับด้วย แล้วก็มีทีวีให้ดูด้วยชั้นนอก นู่นค่ะ อันนี้ที่พักแบบห้องรับคงรับแขกเนาะ อันนี้กระจก <laughs> เดินไปก็ตามตุ่มตุ่มตุ่มเลย เด็กน้อยด้วยหลานเรา พี่สาวกำลังเปิด เปิด YouTube ดู ฮึที่ไหนเหรอ ห้องที่สาม ว้าว ทั้งหมดมีสามห้องนอน ห้องนี้ก็คือมีเตียงด้วยสองชั้น นอนได้สามคน สี่คนเลยค่ะ ว้าว สุดยอดดี นี่ อันนี้น่าจะนอนได้เยอะ แล้วก็มีห้องน้ำ ห้องน้ำติดด้วย มีที่แขวนเสื้อแขวนผ้า โอ้ ห้องน้ำก็มีปลั๊กไฟด้วยพี่ๆ ดีเนาะ ซังโค อะไรบ้าง ว้า มีอ่างอาบน้ำด้วยไหม มีอ่างอาบน้ำด้วยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเปิดน้ำยังไง นี่เก๋เปิดไปแล้ว <laughs> อยู่ไหน เปิดไปแล้ว แต่มันน้ำมันไม่ออก
คำเลิกเฒ่าสองคำก็ยังคองเฒ่า
แล้วก็มีวิวสระว่ายน้ำด้วย
แม่ของเจ้า
โอ้ สวยเนาะ
บ่เว้าแต่บอกสอนว่า
สวยค่ะ
ห้องอ้ายห้องพี่คำที่ดีห้องพี่
ปิดเพลงก่อนดู
ป่าห้องเฒ่ามันตก
เอ้ยค่อยก็เปิดเพลงพยันติลิขสิทธิ์ นี่
ใส่ระยะฟังแล้วเฮ้ยรีวิวเด้อ
ประมาณนี้นะคะ ออกไปแล้วได้ปะนี่ ประตูเรือนปะ <laughs> นี่แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำ ป้าดกระโดดลงไปได้มุ้ย บริเวณข้างนอกมีสายระยะด้วยเนาะ แล้วก็มีที่ใส่อยู่ ก็มีพี่เอกพาเที่ยวค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> พี่เอกพาเที่ยวนะคะ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
<laughs> อันนี้คืออะไรเนาะ อ่านว่าอะไรหรอคะ
อ่าน
พูวิลล่าเหรอ
ว่าเคที่พูลวิลล่า
อ๋อค่ะ ก็จะมีน้องหมวย น้องหมวยสาวลาวใต้ น้องหมวยพากินพาเที่ยว ใช่ไหม พาเที่ยวแล้วก็สาวลูกน้ำ แอล อี ดี ขายไฟ ขายไฟ แอล อี ดี ค่ะ
สบายดี
เฮ็ดคือเหมยแท้เนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ บ้านหลังนึงมีสามห้องนอนสองห้องน้ำ ครั้งแรกนะคะ ที่ได้มารีวิว ก็หมดแค่นี้แหละเนาะ สามห้องนอนสองห้องน้ำ วิวสวยค่ะ พี่ๆ <coughs> เจ็บคอ พี่ๆลองคอมเมนต์หน่อยนะคะว่าราคานี้ อ่าโอเคไหม ก็มาได้ค่ะ ใกล้ๆกับพัทยาใกล้กับหาดจอมเทียน ในราคา สามพันเก้าร้อย บาท ในหนึ่งคืน สามารถพักเป็นครอบครัวหรือว่าเป็นคนที่แบบมาเป็นกลุ่มเป็นเพื่อนเนาะ ดีค่ะ พี่ๆก็ลองคอมเมนต์นะคะว่าโอเคไหม ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้สาวลาวคนนี้ด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และไม่กดข้ามโฆษณา บ๊ายบาย